สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dinkum คลิปนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง พฤหัสฤดูร้อน เจ็ดโมงเช้า มา เรามาดูตู้จดหมายนะ เมื่อคืนเราไปจับสัตว์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น่าจะห้าตัว รวบรวมเงินเลย มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย สามหมื่นหก แล้วก็เก็บกรงก่อนเนาะ เก็บกรงเสร็จแล้วก็มาดูป้าย ต้องใช้ไข่ไก่แหละเนาะ ไม่เป็นไร ทิ้งไว้งั้นแหละ ส่วน บอสจิงโจ้เหรอ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที มาคุยกับคุณยายสักหน่อย คุณยายมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ไหนดูสิ คุณยายจะเอาอะไร ขอให้คุณรับ สอง copper bar โอเคครับ ผมมี copper bar สองอัน เอามาให้คุณยาย นี่ครับคุณยาย นี่ครับ ทองแดง สองอัน ได้แต้ม แล้วก็ได้เสื้อสีดำหนึ่งตัว ต่อไปเราก็ไปหา คุณจร คุณจรยังไม่เปิดนะ อันนั้นหมาทำอะไรอ่ะ กัดจิงโจ้เหรอ งั้นเราเก็บแมลงก่อนเนาะ เก็บแมลง ก่อน เพื่อเอาไปขายคุณจร โอ้ เกือบเต็ม อ่ะ คุณจรครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ แม็กโกรฟสเต็ก อ๋อ รวบรวม ไม้โกงกางห้าอัน โอเคครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ครับ คุณจรเอาไม้โกงกางห้าอัน เก็บเสื้อ แล้วก็ กระดูกไว้นี่ มา นี่ครับคุณจรไม้กงกลาง ห้าอัน ได้เงินอีกหมื่นกว่า เราก็มาขายสินค้า ขายให้หมดเลย เลือกจำนวน มีแบบกดคลิกลากไหม ไม่ได้เนาะ ได้ทีละตัว อืม ขายเลย หมื่นหก เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวนะ เรามีเตา ย่อย เอ้ย เรามีเตาบดสองอัน เหลือเตาเผากับ อ่า เตาบาร์บีคิวเนาะ เตาเผา สามหมื่นเนาะ โอเค ซื้อเตาเผาก่อน หนึ่งอัน แล้วก็เตาบาร์บีคิวพอไหม อุ้ย ขาดอีกสองพันเอง อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปทำภารกิจ อืม เอาอะไรมาขายดีอะ ไม่มีอะไรขายนะ งั้นเรามาเก็บ แต่เก็บนี่ก่อน แล้วก็เอาเตา อ้าว ไม่ใช่ดิ เตาเผา เก็บผิดอัน แล้วก็เอาเตาเผามา หันมาด้านนี้ เตานี้ก็ไว้นี่ เหมือนเดิม แล้วก็เก็บ เก็บเตาเผาไว้ อันนี้แล้วกันเนาะ อ่า ต่อไป ทำภารกิจรายวัน ปลูกเมล็ดพืชหก บดหินสาม แล้วก็เผาผลไม้สอง งั้นเราเผาผลไม้ก่อน นี่เลยเผามะนาว เราใช้ประจำ หิน อันนี้บดได้หรือเปล่าไม่รู้ ลองไปดู อ่า ใช้ได้เหมือนกัน สามอันนะ เราบดไปสองละ งั้นเราก็เก็บหิน อันนี้เลย ปลูก มะนาวเผาได้ละ เฮ้ เควสครบ เก็บ เก็บแร่ อีกหน่อยนึง อีกนิดนึง ทำรั้วดีกว่า กัมสองเรซินหนึ่ง ไม้ กัม เอาไปหมด เรซิน ต้องเอาไปเผาก่อน ยี่สิบอัน ใส่เตานี้ โอเค เสร็จแล้ว ทำรั้ว สักสิบ เจ็ดสิบสองอันพอมั้ง เก็บไม้เก็บเรซิน ปลูกพืชเหรอ ปลูกตรงไหนดี ใกล้ๆน้ำก็แถวๆนี้เนาะ ปลูกบนทรายได้ไหมไม่รู้ ลองดูแล้วกันเนาะ น่าจะปลูกได้แหละ ต้องลอง ลองเอา ลองเอาจอบมาขุดดูก่อน อืม ได้เว้ย ขุดออก ขยายอีกช่องหนึ่ง ตรงนี้ ลืมกินมะนาว อืม เท่านี้ก่อนเนาะ โอเค ปลูกใช่ไหม ปลูกต้นอ้อยแล้วกัน เฟสในวันเซต อ่า ปลูก หัวหอมด้วย รอสตามิน่าแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ใช้น้ำเค็ม รดน้ำต้นไม้ได้ เสร็จ เก็บ เก็บของ เก็บไว้นี่ก่อน หิน แล้วนี่ ไปดูใบอนุญาตเพิ่ม
ยก
คุณยายครับ มีใบอนุญาตให้ผมเพิ่มไหม
ยก
มีอยู่พันเจ็ดเหรอ เครื่องมือดีไหม ขุดลึกยังไม่ได้ งั้น เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ งั้นเรามาดู
ลบว
เอ่อ ซื้อโฉนด นี่โฉนดพิพิธภัณฑ์เนาะ โอเค
นิลบ
แสนสอง
นิ
เดี๋ยวค่อยมาใช้นะครับ คุณยาย
เอยก
โฉนดพิพิธภัณฑ์ครับ
ว
ได้มาแล้ว ไปเราวางไว้ ตรงนี่แล้วกันเนาะ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ถ้าวางไว้ฝั่งนี้อะ อืม พอไหม มันเหลือตรงกลาง อ่ะ ก็ได้เนาะ เอาพิพิธภัณฑ์ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเค วาง ตึ้ง ต่อไปก็เอาวัสดุมาใส่ กัมสิบห้า ปาล์มห้า ปูนสิบเนาะ ปูนก็เอา หิน เอาหินไปบด สิบอัน ใช้ไม้ ปาล์มสิบห้า เหลาเหลาเหลาไม้ แล้วก็ไม้ปาล์ม ปูนสิบ กัมสิบห้า เอ่อ ปาล์มสิบ แล้วก็ตะปูสิบหกนะ ใช้แท่งดีบุกสองก้อน ตะปูอยู่นี่ เรียบร้อย เอามาโยน ที่กล่องนี้นี่ปูนสิบอัน กัมสิบห้า ไม้ปาล์มสิบ ตะปูสิบหก เรียบร้อย สร้างได้ เหลือแต่ใช้นี่ละ ปูนเราก็มาเก็บไว้ก่อน อ่ะ ปาล์มเราเหลือเหรอ มันปูนไว้นี่ก่อนนะ กับหินไว้นี่ มีสามหมื่นสอง เอ่อ เราไปทำไอ้นี่ดีกว่า ที่ข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น นี่ใช้ พลั่วเยอะๆ มา ขุดหลุมนี้ วางแบบว่าให้มันเป็นปิ่มปิ่มน้ำเนาะ ขุดขุด ขุด ขุด แล้วก็มาถมตรงนี้ อะไรประกาย อ๋อ เมล็ด ตรงนี้ ลงไปเก็บเมล็ด แล้วก็มาวาง ตุ้ม เอา นี่เนี่ย ให้มันเด้งขึ้นมา เอ่อ เด้งอีกสักทีไหม อืม แล้วก็เอามา ขุด อืม ได้ท่อ เอ้ย ได้ยางรถ ได้หูฟังเกียร์ โอเค ไป เราก็ขุดต่อ วันนี้ ทำสวนกับทำทางเชื่อม ไปทางโน้น ทางเชื่อมที่ทำต้นโกงกางโตได้ ขุด ขุด แล้วก็ขุด เอามาถม อะไรประกายประกายเดี๋ยวนะ อ๋อโอเค ถมอีก กี่โมงละหกโมงครึ่งแล้วเนาะ คงทำเสร็จแค่นี้พอดี อ้าว เลย นี่ตรงนี้ อ้าวตรงนี้มีรู เดี๋ยวนะ เอ้ยไม่ใช่ หมามาหอนอะไรตรงนี้เนี่ย อืม เอา นี่ออกเนาะ เอามาถม ถมตรงนี้เนาะ แล้วก็ถมฝั่งนี้ อีกนิดนึงก็เสร็จละ นี่เสร็จแล้ว ตรงนี้หิน เดี๋ยวเอาหินออกดีกว่าเนาะ จะได้เหมือนกันหมด นี่ขุดหินออก แล้วก็เอาพลั่วมา เราก็มาถมรู นี่ ส่วนรูนี้เราก็กลบ โอเค เนียน ทางข้ามไปฝั่งนี้เนาะ ต้นโกงกางก็ขึ้นได้ กี่โมงละ เจ็ดโมงครึ่ง ทุ่มครึ่ง สวัสดีครับคุณจอน อันนี้เราก็ใส่แล้วเนาะ อันนี้ต้นมะนาวกับ ต้นกล้วยยังไม่ออก ไปเก็บของ เก็บของ เก็บของจ้า เก็บ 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 เก็บให้หมด นี่ไว้นี่ แล้วก็ อ่า นี่ นี่ อุ้ย ไม่ใช่ ไว้นี่ ไว้นี่ อาวุธ เดี๋ยวอาวุธก็เก็บไปอันหนึ่งแล้วกันเนาะ เราไม่ได้ใช้ทุกอัน เก็บไว้นี่แล้วกันอาวุธ หิน กับ เมล็ดพืช อันนี้ไว้นี่ เอ่อ เมล็ดพืชเราไว้กล่องนี้ แล้วก็หิน เดี๋ยวทำเพิ่มอีกกล่องเนาะ ใช้อะไรวะ กล่องไม้ เพิ่มสักสองกล่องเนาะ อยู่ไหนเนาะ นี่ ปาล์มหนึ่ง กัมสอง ตะปูหนึ่ง ปาล์มหนึ่ง กัมสอง เอ้ย กัมสองถูกแล้ว แล้วก็ตะปู ตะปูมีอันเดียวงั้นทำเพิ่ม เราก็ทำกล่อง อ๋อ กำสองอัน กำ อ่ะ ไม่ได้หยิบออกมาเหรอ เดี๋ยวนะ หยิบ หยิบไม้กำมาก่อน นี่ นี่ปาล์มเนาะ นี่ปาล์ม นี่ไม่เอาเก็บกำ นี่ก็ปาล์ม ทำกล่องเพิ่ม อีกสองใบ เอากล่องไปไว้ ตรง นี่ตรงนี้เพราะว่าเราปลูก จะได้หยิบพวกบัวรดน้ำกับ จอบพรวนดินได้ง่ายๆอยู่ไหนเนาะกับเมล็ดพืชแล้วกันเนี่ยไว้ตรงนั้นให้หมด นี่ไว้ตรงนี้เนาะ โอเคเรียบร้อยอีกใบหนึ่ง เอาไว้ตรงนี้ ไว้เก็บพวก อืมเก็บอะไรดี เก็บพวกอันนี้แล้วกันเนาะ เสื้อผ้าโต๊ะเก้าอี้อันนี้ไม่เอาไว้นี่ เสื้อผ้าเก้าอี้ นี่พวกเครื่องมือ เครื่องตกแต่งบ้านไว้นี่แล้วกัน กับเสื้อผ้า ตั๋วด้วยอ่ะตั๋วเก็บไปด้วยแล้วก็ตะปูก็เก็บ ไว้นี่ มาดูเหตุการณ์สำคัญอ่าเราบดหินเนาะสิบหกทับสิบได้ร้อยหนึ่ง อันนี้ลดน้ำยี่สิบทับสิบได้ร้อยหนึ่ง อันนี้ปลูกพืชยี่สิบทับสิบได้ร้อยหนึ่งเป็นสองพันละ น่าจะไม่มีละนี่ไข่เรายังไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลย เวทรายวันเราเสร็จแล้วโอเคตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้ว เอาละครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ